ทางฝั่งของ BBB อาจจะกลับขึ้นมาชนะก็ได้ ใครจะไปรู้ถูกไหมในรอบของ
อืม
Play Off อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ต้อง
ดุกคิดแคสสเตฟาใครครบสุดในสายตา
เป็นกำลังใจให้เขากันเยอะๆนะครับผมท่านผู้ชมครับ
ถูกต้องครับ เอาใจช่วยครับ แรงใจแรงเชียร์ครับ โถมไปที่ BBB ได้เลยครับ
ยุคนี้เหรอ
ส่วนเซนเซครับ อยู่สายบนนะ เย็นเย็นหน่อยไม่ร้อนเหมือนข้างล่างครับแต่เดี๋ยวต้อง
ถ้าพูดตาม
แต่จริงๆเอาจริง
ความครบเครื่องผลงานนะ
สายบน จะบอกว่าเย็นก็ไม่ได้นะบูมนะ เพราะว่าคนที่อยู่สายบนแต่ละคนที่เขาจะต้องเข้าไปเจอเนี่ยก็คือคน
ผมว่าไงก็ ดุกว่ะ
ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรัก
แต่ไม่การเสียเวลา รับกล่องตีเลท390,000 what the fuck กล่องตีเลท390,000แล้วเหรอ ไอ้เชี่ยแพงยังวะ ขออนุญาตชม WHATCITY มันไม่เอากูไปภาควะ
ชันก็คือมีสาย
ฮะ นี่ไง นี่ไง เป็นแค่ใน Twitch ด้วยประเด็นอะ แม่งหมุนติ้วเนี่ย
บนแล้วก็สายล่างแข่งกันนั่น
ทำไงเนี่ย YouTube ก็เป็นป่าวะ
นะครับแล้วพอไปอยู่สายล่างเนี่ยก็เหมือนอย่างที่ทุกคนรู้นั่นแหละนะครับว่าถ้าลงไปอยู่สายล่างแล้วแพ้อีกครั้งหนึ่งก็คือจะถูกคัดออกโดยทันที
เนี่ย YouTube ไม่เป็นเป็นแค่ Twitch <coughs> เป็นไรวะ
นะครับผมการแข่งขันนะแข่งขัน 1 แผนที่ best of 5 นะใครชนะ 3 ใน 5 ก่อนเนี่ยก็เป็นผู้ชนะไปนั่นเอง 4 ทีมที่ชนะต่อเนื่อง 3 ครั้งในสายบนจะเข้าสู่รอบต่อไปทันที
ทวิตพี่เน่า
และอีก 4 ทีมที่หนีตายสายล่างสำเร็จนะฮะก็จะเข้าสู่รอบต่อไปเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับก็คือ
มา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 
รวมสายบนสายล่างก็คือจะผ่านในรอบ play-in เข้าไปเนี่ย8ทีมนั่นเองครับ stage ที่ 2 เป็นยังไงครับน้องบูม
stage ที่2ครับผมเป็นรอบของการแข่งขัน Play Off ครับใจคล้ายๆนะครับผมกับทางฝั่งของการ Play In นั่นเองนะครับผมจะแข่งขันกันแบบ Double Elimination เหมือนเดิมเลยครับผมที่จะสามารถแพ้ได้
อืม
1 ครั้งนะครับผมยกเว้นรอบ
ครับ
lower final นะครับผมกับ grand final นั่นเองนะครับผมที่จะเป็นแค่แพ้แล้วก็ออกเลยทันทีนะครับผมเพราะว่าเป็นการชิงอันดับเนาะจะ
อืม
Best of 5 นะครับผม
แข่งขันทั้งหมด 3 แผนที่ครับผมเปลี่ยนจาก 1 มาเป็น 3 นั่นเองนะครับผมแล้วก็การแข่งขันของเราเป็นแบบ best of 5 เหมือนเดิมเลย
อืม
คือต้องชนะนะครับผม 3 เกมใน 1 map นั้น และก็ต้องชนะให้ได้ 2 map นั่นเองนะครับผมถึงจะเป็นผู้ชนะในคู่นั้นนั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าการแข่งขันของเรามันก็จะ double up ในเรื่องของ
ดูให้ดีแล้ว
map ในการเล่นมากเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมครับ ซึ่งถ้าเกิด 2 map ยังเสมอกันอยู่นะครับผมก็จะไปตัดสินกันต่อใน map ที่ 3 นั่นเองนะครับ
ถูกต้องครับ แต่ในทุกๆ map การแข่งขันเนี่ย จะชิงแต้ม map มาได้ก็คือแข่งขันแบบ best of five ทั้งหมดนั่นเองนะครับผมอ่ะดูกันสักนิดนึงนะครับ
ครับ
อันนี้ขึ้นมาให้เห็นเลยนะครับ room setting หรือว่า สิ่งที่ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยเขาจะต้องเจอในการแข่งขันแต่ละแมตช์แต่ละแมตช์นะครับโหมดการเล่นก็คือ team fight team fight คืออะไร team fight ก็คือเจอกันเลยนะอีก
เอา เอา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 
ก็หวดกันนะ
ฝั่งหนึ่งอยู่ทีม A อยู่ฝั่งขวาทีม B อยู่ฝั่งซ้ายแล้ววิ่งใส่กันเลย
ครับ
เหมือนเดิมอยากเป็นแชมป์ต้องชนะทุกทีม
นะครับผมจำนวนผู้เล่นเนี่ยฝั่งละ 25 คนนะครับผมก็คือ 1 เกมเนี่ยมีผู้เล่นทั้งหมดรวม 2 ทีม 50 คนกันเลยทีเดียวยกขโยงกันเข้ามา
วงนัวบอกว่าคีแคสจะล้มมวย
เวลาต่อ 1 รอบ 20 นาทีนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะซัดกันเสร็จก่อน 20 นาทีอยู่แล้วนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็เซตเวลาไว้ที่
ครับ
20 นาที อาวุธครับก็จะมีดังที่ทุกท่านเห็นบนหน้าจอเลยนะครับ ก็คือมีขวดหรือว่าปากฉลามเนี่ย 19 ชิ้นครับ ไม้พูนะหรือว่าพูคิวนะ 6 ชิ้นนะครับรีวอลเวอร์ครับหรือว่าปืนนั่นเองนะมี 3 ชิ้นนะพร้อมกับกระสุน 24 นัดนะตัวเล็กสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ item ในแต่ละรอบก็จะมี painkiller ไม่จำกัดเลยนะฮะ
เฮ้ย
painkiller คืออะไรก็คือปั๊มเลือดนั่นแหละ
มาถามคนดูเผื่อมีความรู้
นะครับผมแล้วก็ AED IED
ตอนผมไปรับจีโน่อ่ะผมเจอไอ้นี่เว้ย
นะครับ
X เผิง
ปั๊ม
X9
เป็นเอาไว้ชุบชีวิตนั่นเอง
รถตู้สีดำสตู้อ่ะรถตู้สีดำสีขาวอ่ะ X เผิง X9 รู้จักปะ
ชุบชีวิตมีอยู่ 10 นัด รอบนั่นเองนะครับ
คือไปรับในโรงเรียนอ่ะเจอเยอะมากเลยมันดีเหรอ
ของ ที่ผู้เข้าแข่งขัน
ทำไมคนเขาใช้กันเยอะจังวะ
ทีมเนี่ยถูกกำหนดไว้บนหน้าต่าง
ถ้าเทียบกับเอาผ่านเป็นไงวะ
กันนะครับผมโอ้เอาจริงเห็นอาวุธแบบนี้แล้วไม้พู
X เผิง X9 อ่ะ
6 อันครับน้องบูมครับ โอ้โห น่าจะลั่นๆเลยเพราะว่ารวม 1 เกมเนี่ยไม้พูฝั่งละ6 2 ทีมก็คือมีไม้พู
มันถูกไม่ใช่คือ
12 อันใน 1 เกมเลยนะ
โรงเรียนจีโน่เรียนไอ้นี่นะฉันมีโทรศัพท์มา
ใช่ครับ นั่นแหละครับผมคือความสนุกครับผมของการแข่งขันของเรารวมถึงเงินรางวัลด้วยครับผมเงินรางวัลนี่จะเป็นตัวบีบนะครับผมให้กับทุกทีม
อืม
ได้สามารถที่จะงัดประสิทธิภาพของตัวเองออกมาให้มากที่สุดครับผมแชมเปี้ยนของเราตรงนี้รับไปเลยเต็มๆครับผม 200,000 บาทนั่นเองครับอันดับที่
ครับ
2 ลดหลั่นลงมา100,000 บาทนะครับผมอันดับที่ 3 70,000 บาทครับอันดับที่ 4 40,000 บาท อันดับที่ 5 และอันดับที่ 6 30,000 บาทครับและอันดับที่ 7 และ 8 ครับ 15,000 บาทนั่นเองครับโอ้โหแชมป์นี่คือรับเต็มๆเลยนะ 200,000 บาทนะ
โอ้โห ต้องบอกเลยครับว่า มีแบ่งมาให้พวกเรา สักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับ 200,000 บาทครับรับไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมี
<laughs> โอ้โห
200,000 บาทนะเป็นเดิมพันอยู่ เพราะฉะนั้นทุกทีมต้องเต็มที่กับทุกสิ่งที่ตัวเองมีนะครับแผนการเล่นผมว่าก็สำคัญเหมือนกันแต่สิ่งที่สำคัญรอบนี้การแข่งขันของเราผมว่ามุ่งตรงไปที่เรื่องของการใช้อาวุธแล้วก็
ครับ
skill play ของผู้เล่นแต่ละทีมเลยเอ้าเรามาดูกันสักนิดนึงนะครับว่าในรอบ play-in เนี่ยมีทีมไหนที่เข้ามาร่วมการแข่งขันบ้าง
มาละ
เอาจริงมีเวลา
วันเสาร์ส่งจีโน่มี F80 จอดอยู่
นะยังมีเวลาอยู่ขออนุญาตไล่ทุกทีมเลยได้ไหมฮะขออนุญาตไล่ทุกทีมเลยแล้ว
ไม่มีตังค์เก็บไว้ก่อน
ครับ
กันไล่จากซ้ายบนนะลงไปถึงทีมล่างสุดเลยนะทีมแรกนะดูไว้เดอะเลเจนด์นะครับผมคาเม
ครับผม
สรุป
รอนนะใจเกเรนะแล้วก็มีดูไว้นะซึ่งเป็นอีกชุดหนึ่งนั่นเอง
X เผิง X9 นี่คือ สู้ได้ไหม
มีคิงไซส์ครับมีเซนเซมีพินยาเอ็กซ์วิลเลนซิตี้นะครับมีไรลักไบเลิฟทาวน์จอยบอยไบเลิฟทาวมีโฮปครับมีมังกี้คิงนะครับมีวิปริตมีดิสแทนมีมาดิซัสนะครับน้องบูมมาต่อเลย
สู้เอาผ่านได้ไหม แลมโบไปแล้วพี่อะตังไหนไปสัตว์
มาดิซัสใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะผมกำลังตามอยู่ว่าอยู่ตรงไหนนะ
มาดิซัสให้อย่าอ่านผิดนะมาดิซัสครับผมจากมหานครนะ
เชียร์ซิกมากกว่าเอาเหรอ
ครับผมอ่ะมาต่อกันนะครับผมมีทางฝั่งของโอดิสิกครับผมเซเว่นนะครับผมตรงนี้ครับผมไนท์สแตนนะครับผมเซอร์ซิกนะครับโอดิสิกเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าบายทางฝั่งของไฮเวอร์นั่นเองนะครับผม
เก็บตังค์ก่อนแล้วกัน
อืม ถูกต้อง
Six <laughs> เดี๋ยวนะ
เมื่อกี้ไล่ถึงไหนแล้วนะฮะ
Six เวงกาเลียสครับผมตรงนี้ by 64 bit นะครับผมซอยซ่านะครับผมตรงนี้นะครับผม
ครับ
66 นะครับผม MVP นะครับผมอาเทนาครับแล้วก็อาเทนาเหมือนกันครับผมแต่ทีมหนึ่งเป็นอาเทนา X จารันนะครับผมแล้วก็อาเทนาหนึ่งเป็น
ครับ ไวไฮ
ไวไฮนะครับผมลิซี่นะครับผมตรงนี้ทองคิงครับผมสเต็ปฮอตนะครับ
เสียก๊อฟพี่เสียก๊อฟนี่กี่สิบล้านไอสัตว์
King of Dark ครับผมแล้วก็ Baby B นั่นเองครับ
ถูกต้องครับมี 2 ทีมนะที่เมื่อกี้น้องบูมไม่ได้กล่าวถึงมีมิดเสิร์ชแล้วก็มิดทองสุกนั่นเอง และนี่คือโฉมหน้าของ 32 ทีมที่จะเข้ามานะฮะฟันฝ่าอุปสรรคนะเข้ามาพูดง่ายๆคือเข้ามาตีกัน
เฮ้ย ถ้าไม่นับดูไว้ไรลัก
แย่งเงินรางวัล 200,000 บาทของแชมเปี้ยนของรายการ What Nation Cup
ทีมจากวอต ทั้งหมดอะ
2025 ของเรา
เมืองอื่นอะทีมไหนตึงบ้างวะ
นั่นเองนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆทีมเลยนะครับแล้วก็เรียกว่าสปอนเซอร์ของทุกๆทีมอีกทีหนึ่งด้วยนะครับพวกเรา
กูไม่ได้ตามเลยวะ
ครับ
ขอขอบคุณมาณที่นี้เลยนะครับที่เข้ามาสนับสนุนแต่ละทีมให้มีการแข่งขันขึ้นมาในครั้งนี้
เขาบอกคนรวยนี่เยอะรวยนี่ไงไอ้เหี้ย ซิกซิกเหรอ
นั่นเองนะเอาเรามาดูตารางการแข่งขันของเรากันสักนิดหนึ่งเนี่ยเริ่มจากวันนี้วันศุกร์ที่ 6 นะอยู่ที่ ที่เดียวกันนะวันนี้วันแรกของการแข่งขันนะจะเป็นการแข่งขัน upper
ครับ
นะครับราวที่ 1 นั่นเองนะแข่งกันยาวๆครับแข่งกันทุกวันทุกสัปดาห์เลยนะครับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์4วันต่อสัปดาห์เดือดๆกันไปเลยและการแข่งขันรอบสุดท้ายของเราจะไปจบที่
ถ้าไม่เล่นผ้าก็ไหวหมด
วันที่5นะฮะกรกฎาคมนะนั่นก็คือวันเสาร์นั่นเองนะจะเป็นรอบ grand final นะครับผมเพราะฉะนั้นฝากติดตามการแข่งขันของเรายาวๆไปเลยอย่าลืมนะย้ำอีกทีหนึ่ง4วันต่อสัปดาห์
คิงไซมามืด
ศุกร์เสาร์อาทิตย์และจันทร์แล้ว
คิงไซไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เพราะว่าเซนเซมันชนะมา3รอบแล้วไง เจอ3รอบชนะ3 รอบก็เลยแบบ
ใช่ครับผมก็แน่นอนครับมีให้รับชมนะครับตรงนี้ติดต่อกันเลยครับผมถึง
มองไปที่ ทีมอื่นมากกว่าไม่ได้อยู่สายเดียวกันด้วยปะ
4-5 สัปดาห์กันเลยด้วยกันนะครับผมไม่ปล่อยให้กับท่านผู้ชมนะครับผมได้เว้นว่างกันเลยอย่างแน่นอนนะครับเงินรางวัลจู่ๆขนาดนี้ทีมแข่งขันเยอะขนาดนี้นะครับผมบอกเลยว่าสนุกแน่นอน และนี่ครับผมเรามา spoil ครับผมสำหรับคู่ในการแข่งขันของเราอีก 4 วันต่อจากนี้ดีกว่านะครับผมก็คือในวันนี้ครับวันศุกร์ครับที่
ครับ
6 นั่นเองนะครับผมคู่แรกของเรานะครับผมเอาแค่คู่แรกก่อนเลยกัน
อืม
นะครับผมเบบี้บีครับผมจะเจอกับฝั่งของ XENXEI ครับผมจะเป็นคู่แรกของเราที่เจอกันในวันนี้นะครับผมแล้วก็
คู่แรกด้วยเปิดสนาม
ไล่เรียงลงไปนะครับผมโอดิซิกครับผมเจอทางฝั่งของซิกซิกนะครับผมโฮปครับเจอไรลักครับผมแล้วก็โอดิซิกครับตรงนี้
ถ้าแพ้เลิกทำแก๊งเลิกเล่นเมืองแก๊ง
จะเจอกับทางฝั่งของมิดเซิร์ชนั่นเองครับ
ถูกต้องครับอ้าวขออนุญาตพูดถึงวันพรุ่งนี้ไปด้วยเลยนะครับวันเสาร์ที่7มิถุนายนหรือว่าพรุ่งนี้นั่นเองนะมีการแข่งขัน4คู่เริ่มตั้งแต่2ทุ่มเป็นต้นไปเลยนะฮะอาเทนาเอ็กจารันจะเจอกับคาเมรอนนะเป็นคู่แรกคู่ที่ 2ครับเป็นคิงไซส์นะครับเจอกับซอยซ่าบาย
ไม่แต่นี่คือมันสองทุ่มเจ็ดนาทีแล้วนะทำไมมันยังไม่เลิกอีกวะ
64 บิตนั่นเองคู่ที่3เป็นใจเกเรเจอกับดูไว้เดอะเลเจนด์ครับและคู่สุดท้ายปิดค่ำคืนนี้ไปด้วยตองคิงครับเจอกับทางฝั่งของมังคีคิงนั่นเองอันนี้คือการแข่งขันของวันนี้และพรุ่งนี้ส่วนวันจันทร์ที่ 8และขออภัยวันอาทิตย์ที่8และวันจันทร์ที่9ก็อยู่บนหน้าจอเลยติดตามทีมไหนนี่ต้องเรียกว่า
ตองคิง
mark เวลาไว้เลยนะบูมนะตั้ง notification เอาไว้นะตั้งเวลาไว้แล้วก็ รอมาดูแข่งในวันนั้นๆ ได้เลยนะครับ ถ้าตอนนี้ยังไม่ได้เลือกเชียร์ทีมไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็ขอบอกว่าให้ติดตามการแข่งขันไปยาวๆเลยแล้วกัน
อธิบายอยู่ไงรอก่อนโอเคโอเคโอเครออยู่
เดี๋ยวจะมีทีมที่ทุกท่านเนี่ยชอบแน่นอนนะครับผมเพราะว่า 32 ทีมมันต้องมีสักทีมนะที่สไตล์การแข่งขันเอยสีสูตรเอาสีสูตรเอยถูกไหม
วันนี้ line up 16 25 ตัวจริงมีชานมลาฟอเล็กคิละเบอร์เกอร์กาหลงคิลัว
บางทีเราอาจจะเลือกชอบทีมจากสีสูตรก็ได้นะครับผมหรือว่าอาจจะมีสตรีมเมอร์ท่านไหนที่ หลังจากนี้เนี่ยไปติดตามเขาเขาอยู่ทีมไหนอะไรแบบนี้เนี่ยก็อาจจะชอบก็ได้นะฝากติดตามการแข่งขันของเราไป
ไก่จาวิทจูเนียเปเปอร์ เจเดน
ยาวๆเลยนะครับและต้องขออ่านวงเล็บข้างล่างนิดนึง
เต้สกอตปื้มจัสตินไม้มีนมเย็นแพทริกดีมคิดแคทชิโร่
เวลาการแข่งขันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะโดยที่ไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะครับผมแล้วก็ปกติแล้วผู้เข้าแข่งขันเขาจะ standby กันก่อนเวลาอย่างน้อย
คูบุ คูบุนี่เด็กใหม่เด็กใหม่
30 นาที คือต้องอธิบายให้ท่านผู้ชมตั้งแต่วันนี้เลยนะการแข่งขันแบบออนไลน์เนี่ยภูมิมันมีการต้องควบคุมหลายอย่างเนี่ยแต่
ปืนมีเปิร์ทอฟฟี่อัลเฟย สำรองมีเฮิร์ตเซนเคโลลินโด
ครับ
มันมีหลายอย่างเหมือนกันที่ควบคุมไม่ได้อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา อาจจะเป็นลมฟ้าอากาศ อาจจะเป็นอินเทอร์เน็ตหรืออะไรก็ไม่ทราบได้นะครับยังไงซะนะครับพวกผมก็ขอเป็นตัวแทนทีมงานหลังบ้านแล้วกันนะสัญญาว่าจะพยายาม run นะ
วงในว่ากันว่าคูบุโหดสัตว์รัสเซียโหดมาก
process ต่างๆ ให้ออกมาดีที่สุดแต่ถ้ามีปัญหาอะไรก็ต้องขออภัยมาที่นี้ก่อนเลยนะครับ
ขออนุญาตดูผลงานในวันนี้นะว่าอวยจริงหรืออวยปลอมนะ
ใช่ครับผมอ่ะท่านผู้ชมครับ แน่นอนครับผมคู่แรกของการแข่งขันของเราในวันนี้แล้วสุ่ม map มาเป็น Ancient of War เลยครับผมท่านผู้ชมครับ การแข่งขันของเราครับผมจะแข่งขันกันแค่ map เดียวเท่านั้นเท่ากับว่าการแข่งขันของเราจะทำการสุ่ม map มาเล่นนั่นเองนะครับผมในคู่แรกของเราครับเบบีจากฝั่งของเซนเซนั่นเองครับใครเชียร์เบบีใครเชียร์เซนเซสามารถพิมพ์ลงช่องแชทได้เลยนะครับตอนนี้เรากำลังทำการถ่ายทอดสดการแข่งขันกันอยู่นะครับผมฝากกดติดตามกันด้วย
เขาบอกว่าคูบุเวทดีกว่าคนเก่าที่ออกไปนะ รอดู
และ line up ของทั้งสองทีมขึ้นมาแล้วครับ ถ้าเกิดจะเป็นทางฝั่งของทีมเซนเซครับผมพี่ยินครับเราก็จะคุ้นชื่อหลาย
ถูกต้อง
ๆ คนอยู่นะ
ใช่ครับเซนเซนี่เคยมาแข่งขันกับรายการของเราแล้วแต่ดูจากชื่อตรงนี้น้องบูมีการเปลี่ยนผู้เล่นแล้วก็มีการเติมผู้เล่นเข้ามามากมายเหมือนกันนะส่วนเบบี้บีเนี่ยเอาจริง
เปลี่ยนผู้เล่นที่อะไรมึงขึ้นผิดฮัลโหล
เห็นบางชื่อเคยเห็นมาบ้างนะครับผมแต่ก็มีอีกหลาย ๆชื่อที่เข้ามาใหม่เหมือนกันคิดว่าน่าจะมีผู้เล่นเก่าๆที่เคยแข่งกับทางเรามาบ้างแล้วนะฮะอันนี้
ทางขวาไม่ใช่
ครับ
น่าจะนะดูจากชื่อแล้วนะครับอ้าว
เฮ้ย
ดูชื่อกันเอาไว้นะครับผมผู้เล่นฝั่งไหนนะที่เรียกได้ว่าแข่งในรายการนี้แล้วคุณเชียร์อยู่เนี่ยแคปชื่อไปได้นะหรือพิมพ์เชียร์มาตั้งแต่ตอนนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งการแข่งขันของเรากำลังจะเริ่มต้นขึ้นขอย้ำอีกสักทีหนึ่งนะตอนนี้เราอยู่ในการแข่งขันรอบ 32 ทีมรอบ
ใช่ไม่ได้ทีมงาน มึงไปเอาชื่อทีมใครมาเนี่ย ซ้ายก็ไม่ใช่ ขวาก็ไม่ใช่
Play In การแข่งขันทุกแมตช์นะจะจบกันที่ 1 แผนที่แผนที่ละ best of 5 นั่นเองนะครับผม ตามนี้เลยนะครับโอ้โห
ใช่ครับ
เอาขออนุญาตทักทายสักนิดนึงนะทักทายอีกครั้งหนึ่งนะกับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทุกๆช่องทางการรับชมของเราเลยนะพิมพ์ทักทายเข้ามากันได้นะครับผมเชียร์ทีมไหนรักทีมไหนชอบทีมไหนบอกเข้ามากันสักนิดหนึ่งนะครับเผื่อว่าผู้เล่นทีมต่างๆเขามารับชมการถ่ายทอดสดย้อนหลังเนี่ยเขาจะได้มีกำลังใจกลับไปซ้อมต่อนั่นเองเวลามาเห็นแชทนะบูมเนาะขนาดพวกเรานักพากย์เห็นแชทเนี่ย
รั่วเลยกู ล้างไม่ดีละล้างร้ายมาละ
ก็ยังมีกำลังใจเลยนะครับหรือถ้านึกทีมเชียร์ไม่ออกนะเชียร์นักพากย์อันนี้ก็
โอ้โห
ขอรับไว้แต่โดยดีนะฮะ
ครับผมโอ้ยเราบอกเลยนะครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้นี่คือการแข่งขันเนี่ยยาวๆเนี่ย4-5 สัปดาห์เนี่ยเราขนกองทัพนักพากย์เราเรียกว่ากองทัพเลยเพราะคนนี่เยอะมากนะครับผมท่านผู้
อืม อืม
ทำงานเสร็จครับ
ชมครับก็จะได้เจอหลาย ๆ คนนะครับผมที่จะมาสับเปลี่ยนกันพากย์กันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาร์พีบิลลี่อย่างเงี้ยนะครับผมบอสพีนะครับผมหรือคนหล่อๆอย่างเช่นอาแฟตเพนกวินอย่างเงี้ยมาแน่ๆ
อืม ใช่ ครับ ครับ เออ
นะครับ <laughs> อ๋อโทษทีอ๋อโทษทีครับโทษทีครับหมายถึงยินนี่ทอกกี้
อันนั้นน้องเองฮะอันนี้น้องพูดถึงตัวเอง โอ้อันนี้แน่นอนนะอันนี้แน่นอนนะอันนี้อยู่แล้ว
อย่างงี้ โอ้โห เราก็บ้ายอเหมือนกันเนาะ
ถูกต้องครับผมที่บ้านจะขายหมูยออยู่แล้วนะครับอุ้ยนี่เห็นในแชทเต็มเลย
โอ้โห
Baby B Baby B อันนี้ผมขอมอบเพลงเพลงหนึ่งให้กับ Baby B ได้ไหมฮะ
ยังไงฮะ
Seven Seven Baby B อันนี้ผมไม่ได้ร้องไม่ชัดนะฮะเพียงแต่ว่าให้แบบหลบลิขสิทธิ์
ลาก่อน รู้แบบเชี่ยอะไรล่ะ
อ๋อ
นิดนึง
กลัวกลัวบินกลัวบินเหมือนกันนะ
ช่วง
จับตา
ได้
นี้นี่
ดูคูบุวันนี้ฮะจับตาดูคูบุ
ทัวร์ได้ตั๋วบินยาวนะครับผม
ค่อนข้างแรงนะครับ AI ค่อนข้างตรวจแรงอยู่เหมือนกันนะยิ่งเรามีการถ่ายทอดสดผ่าน
แค่ชื่อก็ดูปีศาจแล้ว
YouTube ด้วยเอ้าอันนี้พูดถึงสักนิดนึงดีกว่าใครที่รับชมอยู่ทาง
ครับ
Twitch ใครที่รับชมอยู่ทาง YouTube นะเลือกได้ตามสบายเลยแต่เข้ามารับชมแล้วเนี่ยพิมพ์ชื่อทีมชื่อผู้เล่นที่ชอบที่เชียร์แล้วก็ฝาก
ครับผม
subscribe นะฮะฝาก follow ทุกๆช่องทางการรับชมของทาง WHATCITY ของเราเลยนะครับผมแล้วก็ใครดูอยู่ใน YouTube กดไลค์ได้ฝากกดไลค์ด้วย
ครับ
นะวันนี้เนี่ยเห็นผู้ชมใน YouTube เมื่อสักครู่นี้ประมาณ300คนอ่ะเราขอสัก150ไลค์ละกันถึงได้แน่ๆถ้าทุกคนช่วยกันกดนะฮะถือว่าเป็น
โอ้โห ครับผม
แรงใจแรงเชียร์นะฮะให้กับผู้แข่งขันด้วยแล้วก็พวกเรานักพากย์และทีมงานหลังบ้านทุกคนให้มีกำลังใจจัดการแข่งขันดีๆแบบนี้ต่อไปแล้วกันนะครับ
เอา
ใช่ครับถ้าเกิดไม่มีพวกคุณก็ไม่มีพวกผมในวันนี้เหมือนกันนะครับผมต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากครับที่โอ้โหมีกระแสกันแรงมากเลยนะครับผมมีคนดูทำให้เกิดการแข่งขันนั่นเองนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณณที่นี้ด้วยแต่ว่ารออีกอึดใจเดียวครับผมท่านผู้ชมครับเกมในคู่แรกคู่
อืม ครับ
มันจะเริ่มอย่างได้อย่างวะเนี่ย
เปิดสนามของเราในวันนี้ครับเบบี้ครับกระเป๋าเซนเซใกล้ที่จะเริ่มกันแล้วครับผมใครเชียร์เบบี้พิมพ์ตัว B เข้ามาใครเชียร์เซนเซพิมพ์ตัว
อ่า
X เข้ามา
อ่า
ผมเล่าก่อนนะครับผมเมื่อก่อนนี้การแข่งขันของเราเนี่ยที่มีการ training เข้าไปก่อนเนี่ยเซนเซนี่
ครับ
เฮ้ย
คือพี่ยินเคยได้ให้สมญานามเขาว่าซอมบี้เซนเซนะ
ซอมบี้ครับเพราะว่าเขาทุบกันเดือดเหลือเกิน
มีคำถามคนดูใครเป็นพนักงานทูบ้างวะในช่องกูเนี่ยติดเน็ตใบให้กูหน่อยดิ
คือไม่ตายดีกว่านะฮะพี่ยีนกับน้องบูมไม่ตายไม่ฉันใดเซนเซก็ไม่ตายลงฉันนั้นนั่นมาเฮ้ย
ที่บ้านกูเนี่ย เอแม่งห่วยแตกว่ะ
ครับผมโอ้ย
มาเฮ้ย
เอก็ได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยวันนี้คุณนอนเต็มเหรอ
นอนเต็มนิดนึงนะพอดีไม่ได้
ถ้าบอกทูหลุดบ่อย
โอ้โห
พัฒนา
ไอ้เหี้ย
วันนี้
ครับมันอยู่ในหัวนะ
ก็ต้องติด AIS เหมือนเดิมนะ
ถึงจะนอนเต็มอย่างไรนะแต่ก็
โอ้โหวันนี้คุณนอนเต็ม
ทูก็กากเย็ดแม่เอ้ย
วอนท่านผู้ชมทาง YouTube นะเพราะ YouTube มันเลื่อนกอกลับได้อย่าไปฟังตอนที่ผมเปิดรายการนะครับผม
ตอนเปิดรายการนี่คือแบบเหมือนมึงยังมึนๆกันอยู่ทั้งคู่แต่ตอนนี้โอเค
มันแบบ
สามบีบีกับเอมันรวมกันแล้วไม่ใช่เหรอมาแล้วครับผม
กลับมาจูนกันแล้วนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ครับเกมของเราเริ่มกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเบบี้ครับผมเจอทางฝั่งของเซนเซนั่นเองครับตรงนี้ภาพจับมาอยู่ที่ทางฝั่งของเซนเซสกอตครับผมจะเข้าไปป่าดก่อนเลยเหมือนกันแต่ว่าโดนเพื่อนเข้ามาแต่ฮีมอนตรงนี้ก็เปิดไปได้ก่อนแล้วโอ้โหและ
อุ้ย
kill feed ไหลมารัวๆเลยครับผมท่านผู้ชมครับจำนวนคนเองหายกันไปค่อนข้างเยอะเลยจนนี้จำนวนเซนเซเหลือเพียงแค่19 คนเท่านั้นครับผมในขณะเดียวกันเบบี้ซี ขอไปครับเบบี้บีครับก็ลดหลั่นลงมาตามกันมาติดๆเลยเลยครับ
ถูกต้องครับอาจจะเป็น
ดูนี่อ่ะ
HUD ที่ไม่ค่อย
ไหนกล้องจับคูบูหน่อยได้อยากเห็นปะ
เรียกว่าเป็น HUD ใหม่ของเรานะ Baby B เนี่ยอยู่ฝั่งสีแดงก็จริงแต่ว่าใส่เสื้อสีดำนะครับผมแต่หลอดเลือดสีแดงเลย
อยากเห็นคูบูว่ะอยากเห็นคูบูว่ะ เฮ้ยจู
ส่วนฝั่งของเซนเซอยู่ฝั่งสีน้ำเงินหลอดเลือดสีน้ำเงินนะแต่ว่าใส่
เว้ยนะโอ้โหดิ้งโดนคิดแค่เต็มกระบาลนะดอกนี้
hood สีขาวนั่นเองนะครับท่านผู้ชมท่านแล้วก็ตัวเลขที่ขึ้นอยู่เนี่ยนะครับผม
โอ้โหแล้วมาเทตบยังไง ยังไงไหวไหม
ตัวเลขทางขวาสุดและซ้ายสุดนะของ HUD เนี่ยจะเป็นจำนวนผู้เล่นที่เหลืออยู่ ส่วนตัวเลขตรงกลางนะครับที่เป็น0 ต่อ
คีฟีมันซ้อนกันคีฟีมันซ้อนกัน
0 อันนี้จะเป็นจำนวนราวหรือว่าจำนวนรอบต่อ1แผนที่ที่เขามีคะแนนอยู่นั่นเอง เพิ่งเริ่มแผนที่แรกขออภัยเพิ่งเริ่มเกมแรกของแผนที่นี้
โอเคไม่น่าจะมีปัญหานะครับผม
เพราะฉะนั้นก็จะเสมอกันอยู่ที่0ต่อ0นั่นเองนะครับส่วนจำนวนคนทางฝั่งขวาสุดและซ้ายสุดก็จะเต็มที่ 25 ต่อทีมนั่นเองนะครับ
เอาเจได้ทำอะไรอ่ะโอ้
ใช่ครับผมเอาแล้วเลยครับตรงนี้เบบีครับเหลือเพียงแค่ 12 คนเท่านั้นครับห่างกับทางฝั่งของเซนเซถึง
ดูจากตัวผู้เล่นแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับแมปแรก
20 ขออภัยครับอีก 10 คนเลยทันทียังไงดีออมสินค่อยๆถอยกลับมาพุดดิ้งครับโดนทางฝั่งของเลิฟกับปลื้มครับผมไล่ลุมกันมาอยู่เหมือนกันและเลือดมาค่อนข้างน้อยเลยก็เลยโดนเก็บออกไปก่อนเลยนะครับ
โอ้โห พุดดิ้งบอกกูไม่ได้เล่นเลย กูยังไม่เห็นพุดดิ้งเล่นเลยอ่ะ
เหลือ 6 คนตรงนี้ของเบบี้บี7คน 8 คนค่อยๆไล่กลับขึ้นมาเหมือนกัน
แต่มาโดนตีตายเสร็จเพื่อนชุบมาเกิดมาตาย
AD ครับเริ่มที่จะล่อยหลอลงไปอยู่เรื่อยๆแล้วและเหลือ
โอ้ย
5 คนสุดท้ายแล้วเลยครับผมท่านผู้ชมครับ
โอ้โห
แทงหลัง
ตอนนี้ผ่านไปเพียงแค่ไม่ถึง 2 นาทีเบบี้บีกำลังจะหมดทีมแล้วเลยครับผมท่านผู้ชมครับเหลือ1คนสุดท้ายนั่นคือทางฝั่งของสไปครับผมที่ถือศพของไอ้โทนี่มาอยู่แล้วพยายามปั๊มแล้วตรงนี้ไม่ไหวครับแต้มแรกของเซนเซ
หนึ่งคนสไปร์ ปั๊ม
ไปแล้ว
ไป
เซนเซครับขึ้นนำไปแล้วครับในแผนที่ตรงนี้นะ1-0ครับโอ้เรียกได้ว่า
1-0
เอาจริงเซนเซไวมากๆนะไว
มึงก็ลองคิดดูว่าดิ้งจะพูดว่าอะไร
ใช่
มากๆเลยผมเพิ่งจะอธิบาย
สัตว์ตะกี้
HUD เนี่ยนะไม่กี่นาทีเซนเซฮะรับน้องแรงเกินไปหรือเปล่านะแต่ต้องบอกเลยว่า
โอ้โห
Baby B รอบนี้อันนี้เราอวยทางฝั่งเซนเซไปละส่วนทางฝั่ง Baby B ยังแบบออมๆอยู่เปล่า
<laughs> อ่า
เก็บแผนหรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูนะครับผมแต่สุดท้ายเกมแรกผลออกมานะ
คูบุผมแดง
ขึ้นนำไปเลยนะเซนเซ 1-0 นั่นเองแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเพราะว่าถ้าจะได้คะแนนในแผนที่นี้ไปก็ต้องชนะ3เกมก่อนนั่นเองนะครับอ้าวแฟนๆของ
ไปเป็นคู่แข่งสเตฟางอะผมเขียว ปีศาจตัวร้าย
Baby B ครับแบบนี้ไม่ดีแล้วครับโดนขึ้นนำตั้งแต่เกมแรกแบบนี้ถึงคะแนนจะยังสูสีกันอยู่นะน้องบูมแต่ความมั่นใจตั้งแต่เริ่มเกมอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน แฟนๆ Baby B ครับพิมพ์เพลง Baby T เข้ามาหน่อยครับ
เดี๋ยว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 
อ๋อไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะผมแม่ขออนุญาตนะตรงนี้นะแต่ว่าแน่นอนครับผมสามารถที่จะพิมพ์ให้กำลังใจนะครับผมสำหรับทั้งสองทีมได้เลยทาง
ไปแล้ว 1-0
Baby B เองนะครับผมแล้วก็ทางฝั่งของเซนเซเองเมื่อกี้สรุปรอบที่แล้วกันนิดนึงนะครับผมทางทีมของทางฝั่งของเซนเซผมบอกเลยว่าเปิดเกมมาได้ค่อนข้างไวครับเปิดมาได้ค่อนข้างเยอะเลย
อืม ครับ
แต่ในทางกลับกันครับผม Baby B ครับเหมือนแค่โดน ในเรื่องของการกลับไปชุบแหละเพราะว่าแน่นอนครับว่า
หิวข้าวปะ
Ancient of War เนี่ยพื้นที่เนี่ยมันจะค่อนข้างเปิดโลก
ครับ
และก็เห็นได้ค่อนข้างที่จะครบหมดทั่ว map เลยครับมีการเห็นการชุบกัน
อืม
ชื่อมาตรงแล้วชื่อมาตรงแล้ว
เห็นการที่เริ่มเปิดการ fight กันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนสามารถที่จะเข้าไปโถมในจังหวะใดจังหวะหนึ่งได้
อืม
มากกว่านั่นเอง พอทางฝั่งของ Baby B เนี่ยเสียจังหวะในเรื่องของจำนวนตัวผู้เล่นไปแล้ว
นี
แล้วไม่สามารถที่จะ
่
reset กลับขึ้นมาได้ก็เลยเสียโมเมนตัมค่อนข้างยาวเลยเลยครับผมท่านผู้ชมครับ
คนใหม่คนใหม่ คูโบสเต็ปโหด ปีศาจตัวใหม่ของเรา
โอ้โห ถูกต้องเลยครับก็ นั่นแหละจากโมเมนตัมตรงนั้นเนาะก็เลยทำให้ทางฝั่งเซนเซเนี่ย
ที่มาแทนวีนอมอ่ะ
snowball ยาวๆเลย
คูโบ
นี่ครับผมแต่หนึ่งเกมไม่ใช่ปัญหาครับปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเมื่อสักครู่นี้
คูโบคูบุ คูโบ ชื่อภาษาที่เฮียอะไรวะ
น่าจะมีการขึ้นชื่อผู้เล่นผิดไปนะครับตรงนี้เราก็ได้รับเรื่องแล้วนะฮะจากทางฝั่งค่ายม่วงนั่นเองตรงนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะแล้วเราก็ทำการขึ้นชื่อให้ใหม่แล้วรอบนี้คิดว่าน่าจะถูกต้องตามทีมแต่ละทีมแล้วนะครับเอาดูชื่อกันใหม่สักนิดหนึ่งนะเซนเซนะอันนี้เราเห็นชื่อมาเยอะอย่างคิดแคทนะชิโร่นะน้ำเย็นนะอันนี้เคยเห็นมาแล้วนะครับผมโอ้เอาจริงๆทางฝั่งเซนเซเคยเห็นมาหลายๆคนแล้วนะส่วนทางฝั่ง
วีนอมไปเล่นลายลักษณ์
ใช่
ของ Baby B นะครับอันนี้โอ้
อันนี้เราแก้จาก
มีหลายๆคนที่เป็นชื่อใหม่ น้องใหม่ไฟแรงเข้ามาไม่แน่จะเป็นม้ามืดก็ได้
ผู้เล่นรอบที่แล้วไง ให้มันแบบ
นะครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่
ครับ
ปีศาจ 25 คนเนี่ย
นะครับเชียร์กันเข้ามานะเอาทางช่องทางค่ายม่วงนะ
ครั้งที่แล้วมันยังแบบมีปีโป้อยู่
Baby B เยอะมากฮะ BBB อ๋อนี่เซนเซก็มาเหมือนกันนะครับผมทั้ง2ทีมเลยนะครับก็เชียร์เข้ามากันได้ยาวๆเลยอย่าลืมนะพิมพ์เชียร์เสร็จแล้วเนี่ยฝาก
ครับ
follow ทุกๆช่องทางของเราเอาไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Twitch หรือว่า Facebook Fanpage ที่เป็นที่ที่เอาไว้
เดชามึงไปเลิกล้อชื่อพี่เขาอีกเหรอ
ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่างๆของ WHATCITY ของเรานั่นเองนะก็ฝากติดตามทุกๆช่องทางด้วยนะครับ
ครับ ใช่ครับผมแหมการแข่งขันของเราตรงนี้กลับมาเปิดการยิ่งใหญ่อีกสักหนึ่งครั้งนะครับผมสำหรับคู่เปิดการแข่งขันของเราเฮ้ยบีเกอร์กับทางฝั่งของเซนเซนั่นเองนะครับผมเหมือน
ใครนะไม่ใช่ใครไก่ ตระกูล OVER เต็มไปหมด
ครับ
ที่บอกไปนะครับการแข่งขันของเรามีกันอยู่ยาวๆเลย แล้วผมมั่นใจว่าการแข่งขันตรงนี้จะมีอยู่ตลอดปีเลยนะครับผมและเกม 2 ของเราได้เริ่มแล้วภาพจับมาอยู่ที่เบบี้บีตรงนี้นี่ร้ายครับผมพยายามที่เข้าไปเปิดกันอยู่เหมือนกันแต่ว่าสไลด์ออกกันมา
โอ้ย20
โอโซนครับตรงนี้ไหนใจถอยกันออกมาก่อนเลยจำนวนผู้เล่นลดกันไปพอๆกันเลยนะครับผมพี่กินครับ
จุดยุทธศาสตร์ของแผนที่นะคือจุดที่เป็น
เบบี้เขาแต่งตัวคิวจัดเลยอะ
high ground ต่างๆนะขึ้นไปคุมให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ก็ตามหรือว่าจะเป็นจุด
เต้ทำอะไรเต้
ทุบก็ตามนะ เอาแหละตรงนี้ก็มีส่วนอยู่เหมือนกันแต่อาวุธก็สำคัญเต้มาใส่ทางฝั่งของแอนโทนีตัดมาคิดแคทนะอุ้มอยู่1ศพและคิวมาตรงนี้ครับโอ้โหจินจูไปเก็บทางฝั่งของเปเปอร์มาหรือเปล่าตรงนี้ถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะจินโซอุ้มอยู่ถีบมาหนึ่งทีจะตัดตัวชุบครับแล้วยังไงดีไม่ไหวฮะต้องแย่งศพออกมาให้ได้จินโซวิ่งไกลๆแต่ข้างหลังมีปลื้มเข้ามาเสียบไปหนึ่งทีที่คิวฟีเต้ไปเก็บแอนโทนีมาจินโซวิ่งอยู่วิ่งสู้จะจัดเมื่อกี้
โอ้ปืนอย่างควายเล่นปืนทีมตัวได้เปรียบเสือกตาย ดูดิ
low HP มากๆแล้วเดลิควีนหาจังหวะอยู่ครับออมสินยังไงดีโดนวิ่งไล่ข้างหลังมาเอาแต่ตอนนี้ครับเบบี้บีจำนวนไม่ค่อยดีเลยครับเมื่อสักครู่นี้ตกไปเหลือ15-20นะเป็นรองอยู่ถึง5คนด้วยกันครับเบบี้บี
เอฟเฟกมันเป็นอะไรไม่รู้อะ
เอาแล้วเลยครับสกอตตรงนี้พยายามที่เข้าไปเจอทางฝั่งของยูน่าแล้วเลือดแกนโลจะจัดเลยครับสไปครับผมพยายามที่จะเข้ามาขัดขวางกันให้ว่าได้ครับตอนนี้นี่คือพยายาม
อุ้ย
save เพื่อนกันสุดๆเลยสไปวิ่งอ้อมกันออกไปก่อนสกอตพยายามที่จะเข้าไปเปิดมาแต่ว่าแทงคิกแคปไปก่อนหนึ่งทีแล้วเก็บทางฝั่งของยูน่าไปยังไงดีเหลือพุดดิ้งตรงนี้สไปอยู่ในบริเวณด้านบน
อยู่นะ เด้งพุดเด้งไงพุดเด้ง
high ground ด้วยนะครับโดยคีรัวไล่พื้นที่กลับขึ้นมาด้วยตอนนี้จำนวนผู้เล่นครับผมสำหรับฝั่งของเซนเซครับแกกลับมาชุบและกลับมาครบตีได้เอาเสียไปแล้ว 1คนแต่ในขณะเดียวกันตรงนี้เบบี้บีครับเหลือเพียง
โอ้
มันทับกันในเซิร์ฟ
แค่เลขตัวเดียวแล้วครับผมและกลับขึ้นมาชุบได้ขึ้นมาแตะ11อีก1ครั้งครับ
UI มันทับกันในเซิร์ฟอะ
โอ้โห เมื่อสักครู่นี้ต้องบอกเลยว่าเห็นเซนเซไม่แน่ใจเป็นความตั้งใจหรือเปล่าแต่เขาจับกลุ่มกันครับบูมการจับกลุ่มกันแบบนี้เนี่ยพี่ว่าเวลาแพ้กันไปถ้ามีใครร่วงลงไปเขาจะได้อุ้มแล้วก็ไปชุบได้ทันทีเลยอันนี้คือเทคนิคของเซนเซที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเทคนิคที่สร้างซอมบี้ขึ้นมาเหมือนกันแต่ตอนนี้ครับเบบี้บีเหลือ3คนแล้วนี่คือหนึ่งในนั้นครับผู้โดนเข้าหน้าเข้าหลังไม่ไหวครับเรียบร้อยครับมาแล้วเรียกได้ว่าผู้การเป็นคิวสุดท้ายนะที่เซนเซเก็บมาแล้วขึ้นนำต่อเนื่องเป็น
หมดแล้ว ดูเป็นไงแต่งตัวดูการแต่งตัวเป็นไง เด่นจวดปะ
2-0 ในแผนที่นี้เลยครับอ้าวลำบากเลยครับเบบี้บีเท่ากับว่าตอนนี้นะเซนเซเหลืออีกแค่1เกมเท่านั้นคือเกมหน้าเนี่ยเป็น match point แล้วนะบูมถ้าเซนเซเก็บอีก1คะแนน1รอบที่กำลังจะทำการแข่งขันในเกมต่อไปนี้ได้นะครับจะปิดจบซีรีส์นี้และเซนเซจะได้อยู่สายบนต่อไปทีมเบบี้บีลงไปที่สายล่างอย่างแน่นอนแต่ถ้าเบบี้บีเก็บคะแนนนี้มาได้เป็น
แมป 3
2-1 เนี่ยก็ไปเจอกันนะที่เกมที่ 4 นั่นเองโอ้โหเอาแฟนๆเบบี้บีครับตรงนี้ต้องเร่งเครื่องเชียร์กันเข้ามามากกว่านี้แล้วนะเพราะตอนนี้เรียกได้ว่าตกที่นั่งลำบากกันของจริงแล้ว
มีประกาศจากทีมงาน
ใช่ครับผมมีเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ Baby B ครับก็จะร่วงนะครับผมตกลงไปเล่นในสายล่างนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมครับอ่ะเราย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับผมการ
แชร์ก่อนแชร์ก่อน
ครับ
แข่งขันอันนี้นะครับผมเป็นการแข่งขันแบบ 25 vs 25นั่นเองครับผม 25 เจอ
อืม
25 ไม่มีขับรถ ไม่มีแย่งยุทโธปกรณ์ไม่มีแย่งทรัพยากรอะไรใดทั้งสิ้นเข้ามาปุ๊บแล้วเจอกันเลยนะครับผมท่านผู้ชมครับดังนั้นเนี่ยรายละเอียดในการเล่นครับผมจะค่อนข้างที่จะเน้นไปในทาง
อืม ครับ
รอได้รอได้
ของ teamfight ซะส่วนใหญ่เลย มันจะไม่เหมือนกับในส่วนของstory
อืม
mode นะครับผมที่ยังพอต้องรอเล่นในเรื่องของจังหวะลายรถต่างๆนะครับผมขึ้นไปในบริเวณ high ground อะไรอย่างนี้
อ้าวทำไมมันไม่แชร์วะ
นะครับผมแล้วก็ต่างจะเก็บธงด้วยที่จะต้องไปแย่งทรัพยากรกันอันนี้นี่คือวัด skill ในเรื่องของ skill play ล้วนๆเลยนะครับ
ใช่ครับของเท่ากันนะรอบนี้เราไม่ได้มีแบบเอ้ยมี airdrop ให้เก็บแล้ววัดกันที่คนเก็บ
เฮ้ยเด็กกูเป็นอะไรอยู่วะ โอ้
ใช่ใช่ใช่
airdrop ได้มีของมากกว่าตรงนั้นไม่มีแล้วนะของเท่ากันแจกของให้เท่ากันในพื้นที่เดียวกัน
หนักแล้วไอ้เหี้ย
อยู่ที่ว่าทีมไหนจะใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดจะใช้อาวุธ
ครับ
เน็ตยังกำไหมอ่ะ
ที่มีอยู่เท่ากันให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนั่นเองนะครับซึ่งเซนเซเอาจริงๆต้องขอชื่นชมอีกสักนิดหนึ่งนะครับคือด้วยความที่อย่างที่พี่บอกไปเขาเล่นแพ็กกันอะพอมีใครร่วงปุ๊บแทนที่เขาจะโฟกัสที่ศัตรูคือพอพยายามที่จะบุกให้มากขึ้นแต่พอมีคนร่วงแล้วเนี่ยเขากลับมา
อาการหนักจัด
save เพื่อนก่อนชุบเพื่อนกลับขึ้นมาเล่นก่อนตรงนี้คือจุดแข็งของเซนเซที่ทำลายได้ยากจริงๆต้องเจอทีมที่ teamfight แข็งจริงๆ
ความเร็วเนี่ยมันก็วิ่งปกตินะเว้ยเมื่อกี้
ส่วนทางฝั่งเบบี้บีวันนี้อาจจะเป็นวันแรกนะฮะของการแข่งขันแต่เข้าใจเขาซ้อมกันมาเยอะมากอันนี้ทุกทีมเป็นอยู่แล้วแล้วเราเข้าใจนะครับเพียงแต่ว่าเข้ามาเจอนะเข้ามาเจอรุ่นพี่เนี่ยก็อาจจะแบบเอ้ยเจอของหนักสักนิดนึงแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับตอนนี้ครับถึงคะแนนจะเป็น
แหม่
2-0 แต่ราวที่ 3 เริ่มต้นขึ้นแล้วย้ำสีเสื้อสักนิดนึงเบบี้บีอยู่ในสีเสื้อสีดำส่วนเซนเซอยู่ในสีเสื้อสีขาวครับและเบบี้บีต้องทำทุกอย่างเพื่อ take คะแนนนี้มาและอยู่บนสายบนต่อครับ
ใช่แล้วเลยครับผมเอาแล้วเดี๋ยวนี้น้ำเย็นกันทางฝั่งของคีแคครับผมเอาเลสเข้ามาก่อนด้วยและตรงนี้จะเข้ามาเปิดกันแล้วเลยครับนารายเก็บทางฝั่งของคริสไปจูเนียร์เข้ามาต่อด้วยผู้กันด้วยเช่น
อุ้ย
เฮ้ยเอาเต้เบเพื่อนเต้
เดียวกันสปอนมาภาพจับไปอยู่ที่ทางฝั่งของเต้กันอยู่เหมือนกันและผู้กันครับผมพยายามไล่ชูเพื่อนกันอยู่ด้วยออมสินลากศพเพื่อนกันขึ้นมา แต่ตรงนี้เรียบร้อยโดนแย่งกลับไปก่อนเหมือนกันออมสินตัดสินใจย้ายลงมา
เอ้ย
เต้โยนะ
แล้วโดนมือปืนยิงตัดลงไปเลยครับชีโร่เข้ามาพร้อมที่จะปิดงานทางฝั่งของออมสินให้กันอยู่เหมือนกันเพราะตรงนี้ออมสินยังไม่ลุกเลยพยายามไปที่ครีหัวก็ได้แต่ว่ามันยังไม่โดนแต่มีเพื่อนเข้าไปช่วยแล้วเลยครับ
สะพายเชี่ยอะไรวะ
โอ้โหมีคิวกันเองไปด้วยครับทั้ง2ทีมเลยครับมีปิดเพื่อนตัวเองกันไปด้วยครับเริ่มจะมีการกักศพกันมากขึ้นนะเมื่อสักครู่นี้ครับเบบี้บีแต่ตอนนี้อัปเดตจำนวนสักนิดหนึ่งเบบี้บีมีอยู่12คนเนี่ยกับทางฝั่งของเซนเซมีอยู่20คนโอ้โหเป็นรองทันจำนวนอย่างมากแล้วตอนนี้เหลืออยู่10คนเบบี้บีต้องรีบปั๊มเพื่อนแล้วหรือเปล่าครับแล้วพอไพรินโอ้วิ่งมาเจอจูเนียจะแทงเขาโดนแทงก่อน1ทีปั๊มไปก่อนครับสไลด์มาใหม่ครับมีจินจุ้งเข้ามาเติมอยู่ข้างหลังแทงไป1ทีพร้อมปืนอีกวิ่งหา
ไปแล้วครูโบกกู กับกาหลง
position แทงไปแบบนี้ครับจำนวนยังคงที่นะเบบี้บีอยู่ที่10คนต้องรีบชุบแล้วครับจำนวนแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วตอนนี้เหลือ8คนทันทีเบบี้บีครับโอ้โดนรุมอยู่ตรงนี้ครับ 3-4 คนขออภัย2คนจากฝั่งเซนเซรุมเชอรินอยู่อเล็กโอ้โหแต่ปั๊มขึ้นมาได้เชอรินวิ่งเลยฮะ reposition มาข้างหลังมีขี้รัวตามอยู่ไม่ปล่อยลงไปปั๊มหนียังไงดีกระโดดมายังรอดอยู่แล้วเก็บดัมบี้ต่อแต่ไม่ไหวโดน
โอ้โหไม่มี
โอ้โห
แอนิเมชั่นปิดหลังไปเชอรินเนี่ยล้มลงไปเหลืออยู่4คนเบบี้บี
กระเพราเอาแล้วครับโดนแพทริกครับผมไล่ฟาดก็อยู่เหมือนกันแต่ตรงนี้ออมสินพยายามที่จะเข้ามา cancel กันไปครับผมเพราะว่ากระเพราเองเนี่ยแกถือปืนไว้ในมือมีปากฉลามไว้คอยใช้กันอยู่เหมือนกันแต่ว่าตรงนี้แกร่วงลงไปแล้วนะครับเหลือ2คนสุดท้ายออมสินแกยืนแข่งกันอยู่เหมือนกันแล้วตรงนี้เหลือ1คนคือยีนจะ
เอาแพทนี่เพื่อน
เอ้ย
ไหวหรือเปล่าน้ำเย็นเข้ามากันเลิฟเข้ามาแต่ตรงนี้แกโยก
เอ้ย
น้ำเย็นน้ำเย็นน้ำเย็น
หลบได้ทันแม่โยกหลบอย่างกับดิจิตอลและพยายามที่จะชุบให้ในมุมกันอยู่เหมือนกันและตรงนี้แกเข้ามาลุมถึง 2คนเหมือนกันและตรงนี้อนิเมะไปเรียบร้อยครับผม
หัวหลบไว้ ถีบเซตโอ้
3-0 เซนเซ
3-0 พูนสวัสดิ์ครับต้องขออนุญาตยืมคำพูดพี่เขามาใช้เลยครับเซนเซครับเอาชนะในแผนที่แรกไปได้แบบ perfect win กันเลยทีเดียวนะแบบ clean sheet เลยนะ 3-0 ครับส่งเบบี้บีลงไปอยู่สายล่างนั่นเองเท่ากับว่าหลังจากนี้ครับเบบี้บีถ้ามีการแข่งขันรอบหน้าอีกจะแพ้ไม่ได้เลยครับถ้าแพ้กลับบ้านทันทีครับอ้าวเรามาดู
ไม่มีเป็นตัวแทนจากเมืองอะไร
MVP กันสักนิดนึงครับคิดแคทครับ Average Combat Score ครับ265 ปิด kill ไป 9 คนครับ
โอ้โหเคคันตันไป 9 นะ MVP นะ
เสีย dead ไปแค่ 2 เท่านั้นนะชุบเพื่อนไป 1 นั่นเองครับอีก
ดีม 8
1 คนที่น่าสนใจเลยน่าจะเป็น Dream นั่นเองนะครับ235 Average Combat Score แล้วก็ปิด
โอ้ยโอ้ยโอ
kill ไป 8 คนนั่นเองครับ โอ้โห
เฮ้ยไอ้ครูบอกกูอวยมันเยอะมึงไปอยู่ไหนมาวะไอ้เชี่ย
ยืนกันตรงนี้รวม kill นี้ก็เกือบจะ 30 แล้วนะ 5 คนตรงนี้ครับบูม
ใช่ครับคิดแคทกับทางฝั่งของรีมนะครับผมกระจาวิสเองเป็นหนึ่งคนนะครับที่โอ้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับผมในเรื่องของ teamfight กันพอสมควรเลยนะครับผมสมแล้วครับที่เขาสามารถที่จะชนะกันมาได้เลยบีบีบีผมบอกเลยว่าโดนแหมเปิดมาก็เจอโดนรับน้องเลยนะผมบอกก่อนนะครับผมถ้าเกิดว่าตรงนี้ครับเบบี้บีครับร่วงลงไปเล่นต่อในสายล่างครับเซนเซยังสามารถที่จะ
เป็นเมนไม้ภาษาอะไรชนะ 3-0 ตีไม่ถึง10 ตัววะ ถ้ากูลงนะเผลอๆ 10 ตัวกูได้ตั้งแต่ไฟแรกแล้ว
ชนะต่อครับผมใน keep ตัวเองอยู่ในสายบนให้อยู่นั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมครับแต่ว่าแน่นอนไม่มีอะไรแน่นอนครับผมทางฝั่งของ
ครับ
BBB อาจจะกลับขึ้นมาชนะก็ได้ใครจะไปรู้ถูกไหมในรอบของเพลย์ออฟอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ต้อง
ดุ๊กคิดแคสสเตฟาใครครบสุดในสายตา
เป็นกำลังใจให้เขากันเยอะๆนะครับผมท่านผู้ชมครับ
ถูกต้องครับเอาใจช่วยครับแรงใจแรงเชียร์ครับโถมไปที่ BBB ได้เลยครับส่วนเซนเซครับอยู่สายบนนะเย็นเย็นหน่อยไม่ร้อนเหมือนข้างล่างครับแต่เดี๋ยวต้องแต่จริงๆเอาจริง
ยุคนี้เหรอ ถ้าพูดตาม ความครบเครื่องผลงานนะ
สายบน จะบอกว่าเย็นก็ไม่ได้นะบูมนะเพราะว่าคนที่อยู่สายบนแต่ละคนที่เขาจะต้องเข้าไปเจอเนี่ยก็คือคนที่ชนะในเกมแรกมามีความตึงนะเซนเซเข้าไปเจอก็งานไม่หมูเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเอาใจช่วยทั้งสองทีมครับ
ผมว่าไงก็ ดุกว่ะ แต่ตอนนี้สเตฟาก็มาแรง แต่ผมยังให้ดุกอยู่นะ
จบคู่แรกไปของค่ำคืนนี้คู่ที่ 2 ที่จะทำการแข่งขันกันครับอย่างที่ท่านผู้ชมทุกท่าน
ถ้าเหนือกว่า3 คนที่พูดมาก็น่าจะเป็นดำละ
ได้เห็นกันแล้วนะผ่านทางช่องทาง Facebook ของเรา โอริสิตดีว่า NA จะเจอกับ 66 by 32 bit โอ้โหสองทีมตึงมาเจอกันเลยครับท่านผู้ชมครับแต่ตอนนี้
มาโก้โอ้มาโก้ ไอเฮียฟุกมาซีซั่นเดียวกูบอกเลยชื่อชั้นมันอะมาโก้อะ
เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่หนึ่งครับรอให้ทั้งสองทีมพร้อมและเราเข้ามาเจอกันในแมตช์ที่
ไปแล้วตอนนี้ไปไหนก็ไม่รู้แล้ว
2 ครับ
มาโก้ไปลืมไปแล้วมาโก้ไปหลบไป กูอยากจะไปลบคอมเมนต์ใน YouTube แม่งชิบหาย ไว้ก่อนเลยมาโก้อะ ต่อไปเป็นอะไรอะ ติ๊กบาย32 บิต
ตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตราย ลูกจากคนนกเธอน่ะดูแพง I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูมันต้อง calling this band มันต้องซิลก็แพลนแต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันเจ้าหญิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียทิฟฟี่วันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่เธอต้องรู้สึก happy.